จนวันนี้ค่ะเราเห็นคนที่ตกทุกข์ได้ยากมาแบบนี้เราจะนิ่งดูดายอยู่ไม่ได้เราช่วยอะไรได้เราช่วยนะคะในฐานะที่ครูเองต้องบอกว่า90%ครูปั้นคนประสบความสำเร็จหมดคำถามคือวันนี้พวกเราที่อยู่ตรงนี้ที่หน้า Facebook พัสสิตาศักดิ์สิริธนากุลนะคะเราพร้อมจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไปกับครูหรือเปล่าแน่นอนค่ะยังมีคนที่เดินมาและอยู่กับครูอยู่ตรงนี้90%ใครที่ทำกับครูแล้วอยู่ในฐานะยากจนหรือติดลบและมีชีวิตที่ดีขึ้นรบกวนพิมพ์บอกครูนิดหนึ่งนะคะเพื่อจะได้ให้กับคนที่เขานั่งดูอยู่อ่ะเขาจะได้ไปส่องพวกเราเชิญส่องไม่ต้องเชื่อครูก็ได้ไปส่องลูกศิษย์ที่ครูปั้นค่ะว่าแต่ละคนปลดหนี้ปลดสินกันมีเงินมีทองกันจากการที่ได้เจอครูสิตาค่ะและโปรเจกต์นี้ครูเปิดมาเพื่อปั้นคนธรรมดาให้ลืมตาอ้าปากได้และไม่ได้แค่ลืมตาอ้าปากได้ค่ะสิ่งที่คุณจะได้จากโปรเจกต์นี้นะคะคือการที่คุณจะได้อยู่กับครอบครัวนั่นคือสิ่งที่คุณตามหาหรือเปล่าการที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรักทุกวัน คุณมีเวลาที่ใช้ชีวิตในทุกๆวัน โดยที่คุณอาจจะอยู่บ้านจะไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างประเทศได้หมดเลย วันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงเที่ยวต่างประเทศเอาแค่ว่าคุณได้อยู่บ้านกับคนที่คุณรัก โดยที่คุณ ไม่ต้องลุกขึ้นไป ตามเวลาที่ปลุกแต่คุณจะตื่นเมื่อไหร่ก็ได้แต่รายได้คุณมันยังเข้ากระเป๋าคุณอยู่ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่ต้องการแบบนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องมี นะคะ ในการเริ่มต้นเข้าโปรเจกต์นี้กับครูคือการเรียนรู้และพัฒนาไม่มีใครสักคนหนึ่งค่ะที่เข้าโปรเจกต์แล้วไม่เรียนรู้แล้วมึงรวยเลยไม่มีนะคะไม่มีแน่นอนนะคะดังนั้นวันนี้คุณพร้อมเรียนรู้หรือเปล่ากับคนที่ติดลบ10ล้านเหลือเงินติดตัว20บาท1เดือนมีเงินล้านเลยคุณกำลังจะได้เรียนบทเรียนจากครูสิตาเดี๋ยวรุ่นพี่เรานะคะที่เป็นพี่เลี้ยงของเราเนี่ยเขาจะบอกว่าเราต้องดูคลิปอะไรบ้างในการเปลี่ยนแปลงชีวิตโปรเจกต์นี้นะคะครูสิตาเปิดมานะคะเพียงเพื่อต้องการช่วยทุกคนจริงๆคุณฟังให้ดีนะคะถ้าคนมองลบต่อให้คุณพูดอะไรมันก็มองลบอยู่ดีฉะนั้นเรื่องของมึงนะคะ ไปที่อื่นนะไม่ต้องขวางทางส่วนใครที่มองว่าเฮ้ยมันคือโอกาสของฉันคุณมองเข้ามา ครูไม่ชอบที่จะมาพูดหวานแล้วก็มาแบบว่า ตอแหลนะครูพูดตรงๆเลยนะครูรักก็รักที่ครูเป็นแบบนี้จะเกลียดก็เกลียดที่ครูเป็นแบบนี้นะคะไม่ต้องมาดัดจริตรักครูนะคะครูเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นเลยชัดเจนนะคะ